ผูกพันด้วยนะบางคนอาจจะแต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้นะแล้วก็ เคยแยกย้าย กันไปนะด้วยปัญหาของ คนรอบข้างคู่แข่ง สังคมเพื่อนพ่อแม่พี่น้องอาจจะญาติไม่ถูกกัน แม่ผัวลูกสะใภ้อะไรอย่างนี้ก็มีนะบางครอบครัวนะ อาจจะสังคมครอบครัวเขาหรือเพื่อนเขาอาจจะไม่เห็นด้วยนะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหากันก็อาจจะปัญหาจากคนรอบตัวนะ ก็มีส่วนด้วยนะในตอนนี้นะเขาก็คิดมากคิดเยอะเรื่องคุณด้วยนะ7ถ้วยนะคิดแผน1 2 3 4 5 6 7เลยนะว่าจะ เอาอะไรยังไงดีนะนิ่งแต่ว่าคิดอยู่นะคนนี้เป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าใจนะอย่างที่บอกนะคิงเหรียญนี่เขาเรียกว่า เอาสมองนำมาว่าคนไหนที่ทำให้เขามั่นคง ทาง ชีวิตหรือการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่นะสร้างรากฐานนะบางทีเขาอาจจะใจ อาจจะเป็นไปได้นะเขาอาจจะรักใครอยู่ก็ได้นะก็เลยมีความเจ็บปวดที่ว่าคนที่เขารัก นะอาจจะไม่สามารถ มาลงเอยกับเขาด้วยก็ได้หรือเปล่าคะเขาก็เลยคิดเยอะนะ7ถ้วยนะ ก็อาจจะมีทางเลือกตัวเลือกเยอะหรืออาจจะมี สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบเยอะนะพ่อแม่ นะการงานธุรกิจถ้ามีลูกติดหรือว่ามีภาระนะ ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะก็คือรวมหลายๆอย่างนะ7ถ้วยก็คิดมากคิดเยอะนะถ้าไม่ใช่การที่คิดที่จะ ไปต่อหรือจะทำอะไรยังไงต่อนะสเต็ป7ถ้วยนี่คือฝันกลางวันเพ้อก็ได้นะคิดมากคิดเยอะนะวาดภาพมโน ไปนะนั่งฝันกลางวันไปแทนว่าเอ๊ะจะกลับมายังไงหรือว่าตอนนี้เอายังไงดีนะก็ จริงๆ อาจจะเคยเป็นครอบครัวกับคุณแล้วก็ได้นะแล้วก็ยัง คิดอยู่นะว่าทำยังไงดีหรือบางคนก็อาจจะรักคนหนึ่งแต่ใจมันก็คิดเยอะนะว่า ถ้าเลือกคนที่รักอาจจะ ไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้มั่นคงอาจจะเข้ากับที่บ้านไม่ได้แต่ในขณะที่อีกคนนึง อาจจะมีการเงินดีหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวก็อาจจะทำให้ไม่ขัดแย้งกับครอบครัวได้นะก็เลยถึงเป็นคิงเหรียญนะคิงเหรียญนอกจากนิ่งก็คือเขาใช้สมองมากกว่าใจนะคือบางทีเขาอาจจะเลือกแต่งงานหรือเลือกคนที่เข้ากับสังคมครอบครัวเขาได้นะโดยที่ใจเขาอาจจะไม่ได้รักคนนี้เท่าคนที่เขารู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกเฮิร์ตหรือเจ็บปวดนะคนที่เขารักเป็นสามดาบนะเขาอาจจะ ต้อง จำใจตัดหรือว่าจำใจจากในอดีตก็ได้นะถ้าไม่ใช่คิดจะกลับไปหาคนเก่าก็คืออาจจะต้องจำใจ ตัดคนหนึ่งนะที่เป็นคนเก่าของเขาหรือเปล่านะเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับ ใครคนอื่นอีกก็ได้นะที่เขาใช้สมองนั่นเองนะคิดว่าใครที่ ไปกับเขาแล้วมันน่าจะ work หรือไปได้นะโดยที่ใจเขา